อะไร ไม่ตกค่ะ ตกตอนกลางคืนค่ะ
อ๋อ นะคะ ที่สมุทรสาครเนี่ย ฝนตกทุกวันเลย จะชอบตกตอนที่ใกล้จะเรียนเสร็จถูกไหมคะ โอ้โห วันนี้ อยู่กันคับคั่งนะคะ แต่ขอให้นักเรียนนะคะ เปิดกล้องเรียนด้วยนะ หากสะดวกเนาะ วันนี้นะคะมาดูแบบ
ครูครับบ้านผม ฝนเริ่มตกแล้วครับ
โอ้วันนี้มันครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย
บรรยากาศบ้านผมน่านอนมาก
ของผมลงมิดแล้วครับ
งั้นเราไปนอนไหม <laughs> ล้อเล่นนะคะ
ของผมเหมือนจะตก
ไม่ใช่เวลานอนนะคะ คนที่นอนตอนนี้คือคนที่
ของเราฝนจะตกเลย หรือของผมจะตกแหละ
ทำงานกลางคืนนะคะ อะไรเอ่ย 41 42 43 ทำไมเอ่ย
ที่ลำปาง
มีอะไรคะ
ตกแล้ว มืดเลยค่ะ
อ๋อ บรรยากาศต่างจังหวัดน่าจะดีนะคะ น่าจะดีกว่าที่
ผมอยากไปอยู่ต่างจังหวัดเพราะผมเกลียดโควิด
ที่นครพนมฝนตกด้วยค่ะเมื่อคืน
อ๋อ หนูอยู่นครพนมเหรอลูก ตอนนี้หนูอยู่พัน
อยู่พิษณุโลก
โอ้โหแสดงว่าป.4 เนี่ย หลายๆคนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูเบียร์ก็เดินทางข้ามจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
ก็ในช่วงเย็นครูเบียร์ก็จะเดินทางไปสมุทรสาคร <laughs> เช้าก็จะมากรุงเทพ มากรุงเทพก็คือมาโรงเรียนนั่นเองนะคะ เพราะว่าได้ทำงานที่โรงเรียนแล้วนะคะ
ครูเบียร์เดินทางไปต่างจังหวัดทุกวันเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ใช่ เดินทาง
ครูเบียร์เดินทางไปต่างจังหวัดทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ ครูเบียร์ต้องเดินทาง ผ่านข้ามจังหวัดทุกวันเลยนะคะ <laughs> ถ้าเหมือนไกลแต่เปล่าเลย
เบียร์ผมจะเขียนช้ากว่าทุกทีเพราะว่าผมเปลี่ยนมาใช้ดินสอกดนะโอเค
อ๋อ ได้ได้ มันก็จะช้าหน่อยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราอยู่แบบฝึกหัด
ใช่
ที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่เท่าไหร่คะ
114ครับ
หน้า114นะคะ หน้า114เรายังไม่เขียนใช่ไหมคะ หรือว่าเขียนไปแล้วเอ่ย เราถึงข้อ
เขียนถึงข้อ6ครับ
6เขียนยัง ยังใช่ไหม หรือข้อ 6 ข้อ6เขียนแล้ว
ใช่ครับ
หรือยัง
ยังครับผมยังไม่ได้เขียนเลยครับข้อ6ยังไม่ได้เขียนค่ะ
โอเคนะคะ เราเดินทางมาอยู่ที่ในแบบฝึกหัดหน้า114ยังพูดถึงในเรื่องของ
ข้อ 6กับ7ยังไม่ได้เขียนครับ
กระดาษไขนะคะกระดาษไขอะ
ครูเบียร์ลืมเปิดไมค์หรือเปล่าคะ
อะไรนะคะลูก หนูพูดดังๆหน่อยค่ะ เปิดไมค์แล้วพูดดังๆเลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจใครเลย แต่ให้สัญญาณบอกด้วยนะ เดี๋ยวครูเบียร์ตกใจนะ ข้อ 6 นะคะ หน้า 114 เดี๋ยวเราค่อยดู วิดีโอทบทวนนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่โรงเรียนเน็ตอาจจะดีแล้วนะคะ คงไม่บ้ง เขาเรียกว่า ไม่เป็นเหมือนที่ผ่านมา ที่บางครั้งเอ้ยคอมดับก็อยู่ป.4 คอมค้างก็อยู่ป.4 ป.4 นี่อาถรรพ์แน่ๆเลยนะคะ เล่นของหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากเรียนแล้วเป่ามนใส่คอมครูเบียร์หรือเปล่า ละเล่นละเล่นนะคะมาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของตัวกลางของแสง ตัวกลางของแสงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ชนิด ก็คือตัวกลางโปร่งใสโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ตัวกลางทึบแสง ตัวกลางนะคะที่โปร่งใสใสแจ๋ว ไม่ได้ยินเหรอคะลูก ได้ยินครูเบียร์ไหม
ไมค์ครูเบียร์เสียเหรอคะ
ได้ยินค่ะ ได้ยินอยู่
ยินค่ะ
ได้ยินครูเบียร์เลยค่ะ
อ้าวทุกคนได้ยินนะลูก
น้ำหนึ่งไม่ได้เพิ่มเสียงหรือเปล่า
ทุกคน
มันน่าจะเป็นที่ปัญหาของเองแล้วแหละ
ใช่ ใช่หนูคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ได้ยินครูเบียร์แต่ทุกคนได้ยินครูเบียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนได้ยินครูเบียร์นะคะ ทุกคนได้ยินครูเบียร์ นะคะ ก็คือตัวกลางของแสงนะคะ แบ่งออกเป็น3ชนิด ก็คือตัวกลางโปร่งใส โปร่งใสเนี่ยมองทะลุเลยชัดแจ๋วเลยเหมือนกระจกใสนะคะ หรือแผ่นใสเนี่ยสามารถมองเห็นได้เลย และตัวกลางนะคะ โปร่งแสง โปร่งแสงเนี่ยคือมองเห็นได้บางส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับตัวกลางโปร่งแสงและตัวสุดท้ายตัวกลางทึบแสงคือปิดตาเลยนะคะ ไม่สามารถมองทะลุผ่านไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ ค้นพบอะไรเขาบอกว่าเมื่อวัตถุชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงมากั้นเปลวเทียน จะทำให้การมองเห็นเปลวเทียนเนี่ยแตกต่างกัน โดยนะคะ มองเห็นเปลวเทียนไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนและมองเห็นได้บ้างนะคะ จากสิ่งที่สรุปนะคะ ลักษณะการมองเห็น แหล่งกำเนิดแสงจะแตกต่างกันเมื่อวัตถุแตกต่างกันมากั้นนั่นเองนะคะระหว่างที่นักเรียนเขียน ครูเบียร์จะ อธิบายไปด้วย ระหว่างที่นักเรียนเขียนนะคะครูเบียร์ก็จะอธิบายไปด้วยนะคะ ในเรื่องของตัวกลางจะได้ไม่ต้องเสียเวลานักเรียนก็จะได้ฟังไปด้วยนั่นเอง ตัวกลางนะคะ การจำแนกวัตถุที่มากั้นแสงเนี่ยเราก็จะ สามารถจำแนกตามลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้น แบ่งเป็นวัตถุนะคะที่แสงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านได้ จะทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้น เรียกว่าตัวกลางของแสงซึ่งแบ่งออกเป็นนะคะ ตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสเนี่ยวัตถุ ที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยชัดเจนคำว่าใสใสคือต้องมองทะลุใสแจ๋วนะคะใสแจ๋วมองทะลุปูโป่งเลยแต่ถ้าบอกว่าโปร่งแสงโปร่งแสงนะคะคือสามารถมองเห็นวัตถุได้บ้างนะคะทะลุได้บ้างแต่ถ้าโปร่งใสมองเห็น 100% นะคะมองเห็นหน้าครูเบียร์ 100% แต่ถ้าคำว่าโปร่งใสนะคะก็จะมองเห็นได้บ้างมองเห็นแค่เลือนลางแต่ถ้าเป็นวัตถุที่แสงผ่านไม่ได้เลยนะคะมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่หลังวัตถุนั้นเรียกว่าวัตถุทึบแสง วัตถุทึบแสงเนี่ยพอมากั้นนะคะเราจะมองไม่เห็นเลยจะไม่สามารถให้แสงเนี่ยสามารถผ่านได้นั่นเองอย่าลืมนะตัวกลางโปร่งตัวกลางของแสงแบ่งออกเป็น3ชนิดโปร่งใสมองเห็นทะลุผุโปร่งโปร่งแสงมองเห็นได้บ้างและทึบแสงมองไม่เห็นเลยนะคะมี3อย่างเท่านั้น สำหรับบทนี้นะคะเขาก็เปรียบเทียบว่าในวันที่อากาศหนาวเหน็บนะคะเหน็บหนาวมีหมอกลงกระจกหน้าต่างเนี่ยก็จะมีละอองน้ำเกิดขึ้นเป็นฝ้าขาวทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ชัดนะคะซึ่งต่างจากวันที่ไม่มีหมอกกระจกหน้าต่างก็จะเป็น ฝ้าขาวนี้ก็จะเป็นตัวที่แสงเนี่ยผ่านได้ชัดเจนดังนั้นนะคะเขาก็เลยบอกว่าการที่เรามองเห็นอีกข้างหนึ่งหรือมีอะไรมากั้นแล้วมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งชัดเจนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตัวกลางโปร่งใส แต่ถ้ามองเห็นได้บ้างนะคะก็จะเรียกตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยเคยเห็นกระจกที่กั้นอาบน้ำไหมเวลามันเป็นฝ้าเนี่ยหรือเวลาที่อากาศ ใส่อาบน้ำร้อนมันก็จะเป็นไอน้ำที่เกาะกับกระจกนะคะเพราะว่า จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง กระจกเงานะคะกระจกเงาไม่ใช่ตัวกลางโปร่งใสนะเรามองเห็นเงาตัวเองไม่ได้มองเห็นทะลุนะคะไปอีกฝั่งหนึ่งกระจกเงาเนี่ยจะเป็นตัวกลางที่ทึบแสง แต่จะสะท้อนเงาเราออกมานะคะกระจกเงาไม่ใช่มองเห็นทะลุปูโป่งนะคะมองเห็นเงาตัวเองนะคะ แว่นตากันแดดนะคะแว่นตากันแดดเราก็จะมองเห็นได้แค่บางส่วนแว่นตากันแดดเนี่ยก็เรียกว่าวัตถุโปร่งแสงนะคะเป็นวัตถุโปร่งแสงนั่นเอง เขียนให้เรียบร้อย7ข้อเขียนให้เรียบร้อย7ข้อ เสร็จหรือยังเอ่ยเสร็จแล้วบอกครูเบียร์นะคะครูเบียร์จะได้เปลี่ยนหน้าใหม่นะ
ยังครับ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วรอเพื่อนนะคะครูเบียร์ให้เวลาอีก2 นาทีนะคะ2 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะ หรือเปล่าอ่ะอีก5 นาทีละกัน5 นาทีเป็น 11:05 นะคะ 11:05 ครูเบียร์จะเปลี่ยนสไลด์นะคะ
เสร็จแล้วครับ จะทำถึงหน้า116ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับครูเบียร์
ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำถึงหน้าที่เท่าไหร่
116ใช่ไหม
ดูก่อน
อย่าเพิ่งถามสิดูก่อน
อาจจะทำถึงหน้า116ใช่ครับทำถึงหน้า116โอเคนะคะใครเสร็จแล้วในหน้า115ในหน้า115นะคะ ให้นักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นเห็นไหมฟิล์มกรองแสงที่ติดรถยนต์เนี่ยเป็นตัวกลางโปร่งแสงหรือโปร่งใส
เสร็จแล้วครับ
นะคะแสงเนี่ยมันผ่านมาได้บ้างฟิล์ม
หนูเสร็จหน้า 105แล้วครับ
คำว่ากรองแสงต้องเป็น โปร่งแสงนะคะอันนี้ก็สามารถเขียนได้เลยนะคะในหน้า115ตรงนี้ใครยังไม่เสร็จไหมคะ ส่วนในหน้า 116นักเรียนทำต่อไปได้เลยนะคะ
ค่ะ หนู
หน้า115ทำเองได้ใน116นะคะนักเรียน ฉันเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวกลางของแสงในเรื่องนี้นะคะให้นักเรียนดูใน หนังสือ ห้องนี้มีใครที่ยังไม่ได้หนังสือไหมคะ มีไหม
หนูค่ะ
อ๋อมีคนไม่ได้หนังสือใช่ไหมคะอ่ะ ในคนที่มีหนังสือนะคะใช้หนังสือหน้า132นะคะ หน้า132เดี๋ยวคนที่ไม่มีเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวครูเบียร์ขึ้นให้ ดังนั้นเราจะทำถึงในหน้า116ครับ
เปิดหนังสือหน้าที่เท่าไหร่นะคะครูเบียร์
หนังสือหน้า132ค่ะ
ครูครับผมยังทำไม่เสร็จครับ
ครับเดี๋ยวเราสักครู่ครับ ใครที่เสร็จแล้วนะคะทำต่อไปได้เลยนะคะใครที่เสร็จแล้วทำต่อไปได้เลย
ไม่รู้ใช่ไหม
วันนี้ทำถึงหน้า116ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราจะทำถึงหน้า116เมื่อสักครู่ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
เขียนว่าอะไรครับ115เขียนว่าอะไรครับ
เขียนหลังคำว่าเช่นไงคะ เหมือนเดิม เริ่มต้นจากคำว่าฟิล์มอะค่ะ เห็นคำว่าฟิล์มไหม ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ มองเห็นไหมคะ หน้า115เขียนหลังคำว่าฟิล์มนะคะเดี๋ยวครูเบียร์ขึ้นหน้า114ให้เพื่อนก่อน เขียนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเขียนให้เสร็จก่อนใครที่เสร็จแล้วสามารถทำล่วงหน้าไปได้เลยนะคะโดยที่ในหน้า116ดูจากในหนังสือหน้า135หรือเปล่า น่าจะใช่ หน้า135ถูกต้อง ไม่ใช่ดูจากในหนังสือหน้า132ค่ะครูเบียร์บอกผิดหน้า132หน้า116ดูในหนังสือหน้า132ค่ะนักเรียน หน้า116ดูจากในหนังสือหน้า112ระหว่างทำเดี๋ยวครูเบียร์นะคะเดี๋ยวครูเบียร์ให้เพื่อนที่ไม่มีหนังสือแทน
32หรือ12ค่ะ
หน้า132ค่ะ132 132
ถ้าเกิดเสร็จ1132แล้วสามารถออกได้เลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้อ่ะได้ แต่ต้องให้ครูเบียร์ดูก่อนนะถ้ายังไม่หมดเวลาต้องให้ครูเบียร์ดูก่อนนะคะ
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้าหมดเวลาแล้วสามารถออกได้เลยแต่ถ้ายังไม่หมดอ่ะถ้าหนูบอกว่าผมเสร็จแล้วจริงๆให้ครูเบียร์ดูก่อนอย่าเพิ่งออกไปเอง
เบียร์ครับแบบฝึกหัดหน้าที่เท่าไหร่นะครับ
แบบฝึกหัดหน้า116ค่ะในหนังสือหน้า132ครูบินไปไหนคะไม่บิน ครูยังไม่บินไปไหนลูกมีอะไรหรือเปล่าคะ ครูบินไปไหนลูก เดี๋ยวครูเบียร์ไอ้นี่ขึ้นให้ใจเย็นลูก แป๊บหนึ่ง ครูบินไปไหนอ่ะครูยังไม่บิน หรือว่าครูเบียร์
ครูเบียร์หรือเปล่าครับ
<laughs> ก็เพื่อนพิมพ์มาบอกว่าครูบินครูยังไม่บินไปไหน
ครู เบียร์หรือเปล่าครับ หนูไม่ได้พิมพ์นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวครูเบียร์ ขึ้นรูปให้
ครูเบียร์
เรียกครูเบียร์เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนที่ไม่มีหนังสือนะคะน่าจะมองเห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนผังมโนทัศน์นะคะ ในเรื่องของตัวกลางของแสงนะคะตรงขีดข้างบนนะคะจะเป็นการจำแนกวัตถุที่มากั้นแสงนะคะและจำแนกตามลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัตถุนั้นสามารถแบ่งเป็นนะคะวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังของวัตถุนั้นเราจะเรียกว่าตัวกลางของแสงโดยตัวกลางของแสงจะแบ่งออกเป็น วัตถุที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนั้นได้ชัดเจนเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส วัตถุที่มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุไม่ชัดเจนเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงค่ะโดยนะคะอีกฝั่งหนึ่งริมสุดนะคะขวาสุดจะเป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้จะทำให้มองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ด้านหลังวัตถุนะคะเราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะหากใครที่ไม่มีแบบฝึกหัดไม่มีหนังสือนะคะนักเรียนก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เสร็จแล้วสามารถตกแต่งได้นะคะระบายสีขอบๆได้ นะคะ ระบายสีขอบๆได้ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีนะคะใครที่ยังไม่เสร็จหรือใครไม่มีหนังสือนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้ได้ใครที่มีหนังสือนะคะก็คือหน้า133พักพรได้ค่ะ หนูเสร็จแล้วหนูสามารถ ปิดกล้องแล้วก็ไปทานข้าวได้นะคะ
คุณครูครับ
คุณครูครับเสร็จนะครับ
ไหนครับ
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับ
โอเคเสร็จแล้วไปทานข้าวได้ครับเหลืออีก5นาทีนะคะอีก5นาที
หนูเสร็จแล้วอะค่ะครู
เสร็จแล้วค่ะ
เบียร์ครับเสร็จแล้วครับ
เบียร์ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะครับสามารถออกไปทานข้าวได้เลยนะคะใครที่นะคะมีหนังสือนักเรียนก็สามารถดูจากในหนังสือได้นะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งจ้อง หน้าจอนะคะนักเรียน นั่งจ้องหน้าจอนานๆนะคะครูเบียร์ก็เป็นห่วงในเรื่องของสายตานะคะครูเบียร์แนะนำให้นักเรียนเนี่ยมีแว่นที่สามารถกรองแสงสีฟ้านะคะแว่นกรองแสง ไม่ใช่แว่นตา แว่นตา
แบบนี้ใช่ไหมครับครูเบียร์
ใช่ครับ
แบบนี้ปะครับ
มันจะมีแว่นตากรองแสงสีฟ้ากับแว่นตาดำกันแดดมันคนละอย่างกันนะครับ ใช่นะคะเวลาไปซื้อแว่นเนี่ยขอแว่นกรองแสงคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถที่จะกรองแสงมือถือได้ด้วยนะคะเวลานักเรียนอาจจะอ่านหนังสือหรือเล่นเกมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะนักเรียนเรียนตั้งแต่9โมงถึงบ่าย3โมงครึ่งอะค่ะนักเรียนต้องมานั่งจ้องแบบนี้นะคะมันเสียสายตาดังนั้นนะคะพอ พอมีเวลานะคะ หรือนักเรียนอาจจะดูใน Shopee ก็ได้นะคะโฆษณา Shopee และดูใน Shopee ก็ได้มันไม่แพงค่ะนักเรียนก็สามารถที่จะสั่งได้ไม่เกิน100นะคะ50-60นี่แหละ เอามาใส่ไว้กันสายตานักเรียนนะคะ อย่างอื่นหักพังสามารถเปลี่ยนได้ แต่สายตาพังนะคะ ลูกตาเนี่ยพังไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ลูกตาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นดูแลดีๆ หากมีแว่นกรองแสงเนี่ยครูเบียร์แนะนำให้ใส่นะคะ เขาเรียกว่าแว่นกรองแสงสีฟ้านะคะ แสงที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เนี่ยสีฟ้า เพราะว่าบางคนเนี่ยครูเบียร์ สืบทราบมาว่า นั่งเรียนนะคะ9 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งพอเลิกเรียนปุ๊บนักเรียนก็ไปไง ไปนั่งเล่นเกมแบบนี้นะคะ พอไปนั่งเล่นเกมเนี่ยก็จ้องไปอีก นักเรียนลองคิดดู9 โมงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งมันกี่ชั่วโมง นักเรียนไม่ได้พักสายตาเลยเป็นห่วงนะคะ แล้วเราก็ต้องแบบมาเรียนออนไลน์แบบนี้ยาวๆด้วยนะคะ ก็กลัวว่าสายตาจะสั้นนะคะ สายตาสั้นไม่พอตาเหล่นะคะ เพราะว่าเวลาจ้องไปที่ใดที่หนึ่งเหมือนเขาบอกว่าถ้าตาเหล่เนี่ยให้ดูนิ้วตัวเองใช่ไหมวางนิ้วที่จมูกแล้วก็เหล่ดูตาเอ้ยดูนิ้วตัวเองเนี่ยตาเหล่ก็เหมือนกันเนี่ยตามันจะเสียนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ควรที่จะหาแว่นตานะคะ หาแว่นตา ที่กรองแสงถนอมสายตามาใส่ไว้นะคะครูเบียร์แนะนำนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน วันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จสามารถนำไป ทำในชั่วโมงการบ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปทานข้าวได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ไปทานข้าวให้อิ่มหนำสำราญแล้ว